ก็สวัสดีนะครับ ก็หลังจากที่เสร็จการเสร็จงานในสวนเรื่องตัดยงตัดหญ้าก็ ช่วงกลางวันนะครับ ก็จะมานั่งทำกล้าไม้นะครับทำเล่นๆวันละ สิบต้น สิบสองต้นนะครับ ยี่สิบต้น แต่อันนี้ ทำไว้ วันวันก่อนนี้นะครับ อันนี้เพิ่งทำวันนี้นะครับ ก็เป็นต้นพะยอมนะครับต้นนี้ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ได้รีบเร่งอะไร ก็ทำแค่วันละนี่แหละประมาณสิบสองต้น บางวันก็ขยันหน่อยก็ได้ยี่สิบต้น บางวันเหนื่อยหน่อยก็ ไม่ได้ทำเลย ก็พะยอมก็เป็นหนึ่งในไม้ดอกหอมนะครับ ที่สวนผมนี่ก็ปลูกไปมีต้นใหญ่ๆในสามสี่ร้อยต้นแล้วนะครับ มีในสวนนี่ประมาณห้าร้อยแล้วแหละ ก็เสริมทำเสริมเข้าไปอีกปีนี้ได้เตรียมไว้สักร้อยต้นนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับที่จะมาพูดคุยเนี่ยไม่ได้แค่พามาดู การทำกล้าไม้นะครับ แต่จะพูดคุยกันเรื่อง การออกแบบสวนนะครับ ให้มันหอมอบอวลด้วยไม้ดอกหอมชนิดต่างๆนะครับ ที่สวนผมเนี่ย <coughs> มีไม้ดอกหอมเนี่ยนะครับ อู้หลายร้อยต้นนะครับ เฉพาะพะยอมนี่ก็ปาไปเป็นห้าร้อยต้นแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อนว่ามีต้นอะไรบ้างเนาะ พะยอมอ่ะที่เยอะๆเลยอ่ะพะยอม อ่ากรันกรันเกลานะครับ หรือว่าต้นมันปลาเนาะ ทางปากใต้เรียกต้นตำเสานะครับ อันนี้มีก็ราวๆร้อยต้นนะครับ ที่สวนผมแล้วก็มีกาสลองนะครับ หรือต้นปีบเนาะอีสานบ้านผมเขาเรียกต้นกันของนะครับ ก็ร้อยกว่าต้น มีต้น จำปีอ่าพวกจำปี อันนี้ก็หอมเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ไม้อื่นๆนะครับ ที่เป็นไม้ป่าก็หลากหลายชนิดนะครับ ที่มีกลิ่นหอมนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นต้นแดงนะครับอ่าต้นแดงนี่ก็หอมเหมือนกัน ดอกเขาก็หอมเหมือนกัน <coughs> ต้นแดง อ่าต้นมะเกลือนะครับ มะเกลือนี่โอ้ดอกหอมเหมือนกลิ่นคุกกี้เลยนะครับ อ่าต้นพยุงเวลาออกดอกก็หอมกลิ่นจางๆเหมือนกัน เอ่อต้น อาคาเซียนะครับกระถินเทพานี่ก็หอมเหมือนกัน มีต้นอะไรอีกอะ กระพี้จั่นนะครับอ่ากระพี้จั่นนี่ก็หอมดอกก็หอมเหมือนกัน ต้นตอหิหรือว่าประดู่ม่วงอ่าดอกหอมเหมือนกัน โอ้หลากหลายอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงหลักหลักคิดนะครับ หลักคิดของผมเนี่ย อ่าผมวางผังในสวนนะครับอ่าหลายท่านที่กำลังจะเริ่มต้นสวนก็วางผังแบบผมได้นะครับ ผมวางผังโดยการปลูกไม้ดอกหอมพวกนี้นะครับ ให้กระจายไปทั่วทั้งสวนเลยนะครับ กระจายไปทั่วทั้งสวนนะครับ ไม่ได้ปลูกเป็นโซนนะครับ ไม่ใช่ว่าโซนนี้เป็นพยอม โซนนี้เป็นกลันเกาไม่ใช่นะครับ กระจายไปทั้งสวนนะครับ แต่ว่าต้องดูลักษณะวิสัยของต้นไม้นั้นๆด้วยนะครับอ่ากลันกลันเกลาเขาชอบที่ลุ่มๆนะครับ ริมบ่อน้ำริมคลองน้ำอ่ะเราก็ต้องปลูกเฉพาะตรงนั้น ไปปลูกที่ดอนไม่ได้นะครับอ่ะพยอมเนี่ยได้ ริมน้ำก็ได้โตดี อ่ะที่ลุ่มก็ได้ ที่ดอนก็ได้ อ่ากระสลองอย่างนี้ก็กระจายได้เลย โตได้ดี อ่าต้นแดงอย่างนี้ก็ปลูกที่ดอนที่โคกได้เลย ทำไมถึงปลูก กระจายไปทั่วทั้งสวนรู้ไหมครับ เพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอีกสักไม่เกินสิบปีข้างหน้านะครับ เพราะว่าพยอมผมนี้ต้นใหญ่ๆหลายต้นแล้วนะครับ อ่าบางชนิดก็เริ่มออกดอกหลายอย่างแล้วนะครับ เมื่อเวลาที่เขาออกดอกเนี่ย ไม่ว่าสายลมมันจะพัดพามาจากทิศทางไหนนะครับ เวลาเราไปสร้างบ้านหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างในโซนต่างๆเนี่ย กลิ่นหอมเขาจะฟุ้งกระจายไปไปทั่วทั้งสวนนะครับ แต่ความคิดผมนะ ถึงปลูกกระจายไป หลายๆจุดนะครับ ให้มันทั่วทั้งสวนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย การออกแบบวางผังอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือว่า ทำไมต้องปลูกให้มากชนิดนะครับ มีหลากหลายชนิดเป็นสิบขึ้นเลยนะครับ ไอ้ไม้ดอกหอมเนี่ย เพราะว่า ต้นไม้ดอกพวกนี้เนี่ย ออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ อย่างพยอมเนี่ย พยอมกับกลันเกลานะครับ ถึงเขาจะออกช่วง เดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านะครับ แต่เขาก็มีช่วงฤดูที่ว่าแต่ละต้นนี่ออกไม่พร้อมๆกันนะครับ คือแบบร้อยต้นเนี่ยมันมันไม่ได้ออกวันเดียวกันนะครับ อาจจะช่วงในช่วงเดือนนั้นแหละ อ่าแล้วบางชนิดเนี่ย <coughs> ดอกจะมีกลิ่นหอมตอนกลางคืนนะครับ บางชนิดกลิ่นหอมตอนเย็นๆ บางชนิดกลิ่นหอมตอนเช้านะครับอ่าบางชนิดหอมทั้งวันเลย บางชนิดนี่หอมทั้งวันทั้งคืนนะครับ อ่าผมก็คิดว่าเนี่ยอ๋อพอหมดช่วงฤดูเดือนนี้อ่า อ่า หมดฤดูของพยอมกับกลันเกลานะครับ ก็จะไปฤดูของต้นไม้ชนิดอื่น มันก็จะหมุนวนกันอย่างนี้แหละที่ที่ผมคิดไว้นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน เดือนไหนวันไหน ก็จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้ชนิดต่างๆนะครับ หอมตลอดทั้งปีนะครับ ที่วางผังไว้เนาะ แล้วก็ ยิ่งโซนที่เราจะสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าไปสร้างบงสร้างบ้านในอนาคตนะครับ ผมจะปูพรมด้วยพวกต้นนี้เลย เยอะเลยนะครับ คือจุดจุดนั้นเนี่ยก็จะล้อมรอบเลย ล้อมรอบจุดที่จะสร้างบ้านเลยนะครับ ต้นกลันเกลาอัดเข้าไปต้นพยอมนี่อัดเข้าไปเป็นสิบต้นเลยนะครับ ต้นแดงต้นมะเกลือ ต้นจำปี โอ้หลากหลายอย่างนะที่เป็นไม้ดอกหอมเนี่ยลีลาวดีก็หอมเหมือนกันนะครับโอ้ยหอมเหมือนกันลีลาวดีนี่ผมก็ปลูกเสริมๆไปนิดหน่อยก็มี แล้วก็มีเตรียมเตรียมไว้เตรียมจะปลูกไว้ก็มีนะครับลีลาวดี ต้นลั่นทมอะเนาะ อ่ะก็เป็นหลักคิดการวางผังนะครับสำหรับใครที่จะไปปลูกต้นไม้ สร้างสวนป่าอนาคตอาจจะไปสร้างบ้านเรือนอยู่ในสวนเนาะ ก็วางผังดีๆนะครับอ่าอย่างหลักคิดของผมก็คือว่า สรุปให้อีกรอบนะครับคือ ปลูก หลากหลายชนิดอ่าไม้ดอกหอมนะครับ เพราะว่าแต่ละชนิด ผลิดอก ไม่พร้อมกันนะครับคนละเดือน อ่าอาจจะมีบางชนิดที่ออกช่วงเดียวกัน แต่เราปลูกจำนวนหลายต้นมันก็จะออกไม่พร้อมกันนะครับ คือในเดือนนั้นแหละก็จะชนิดนี้ก็จะออกในเดือนนั้น บางชนิดดอกบานอ่าดอกหอมกลางคืนอ่าบางชนิดหอมกลางวัน บางชนิดหอมช่วงรุ่งรุ่งเช้า บางชนิดช่วงหัวค่ำเนาะบางชนิดก็หอมทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ อะไรอีกล่ะ อ่าจุดที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างเนาะผมก็จะปูพรมรอบทิศทางเลยสี่ทิศเลยนะครับล้อมรอบเลยไม่ว่าสายลมจะพัดพามาจากทิศทางไหนเนาะ รับรองว่าอนาคตเมื่อเขาผลิดอก กลิ่นหอมนี่อบอวน <laughs> เอาก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เสร็จงานตัวนี้แล้วคงพักผ่อนไปทำ อย่างอื่นเล่นแล้วเนาะ